ลูกผู้ชายพันนี้ฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้ เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันดี
Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าบีแจนนะครับ แล้ววันนี้ก็ชนกับฟลอเรนติโนอีกเช่นเคยฟลอเรนติโนเราเราจะเล่นแบบว่าทีเผลอนะครับถ้าสู้กันตรงๆ อาจจะพลาดได้นะครับพูดตรงๆผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวว่ะเออยังไงเราต้องเปิดด้วย ulti นะครับแล้วก็ถ้าประมาณกลางๆเกม late game ก็ต้องให้เพื่อนมาช่วยรุมนะครับ เราออกสาย damage late game นะ ปิดไม่ลงนะครับต้นเกมกลางเกมได้อยู่ พอเขาเริ่มออกเป็นพวก Shield of the Lost หรือว่ากล่องสะท้อนสักชิ้นหนึ่งนะครับอันนั้นเราจะต้องเริ่มระวังแล้วนะ ในช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับรอเลเวลสี่เราก็จะ ขับรถไปหาเพื่อนเลยเนี่ย ต้นเกมบีแจนเรียกได้ว่า ช่วงชิงเลเวลสี่ได้โคตรดีเลยนะครับ มาแข่งตรงนี้บ้างนะครับเพื่อนเลเวลสี่อยู่แล้วเนาะ วันนี้เพื่อนไม่ว่านะครับเพื่อนไม่ว่าถ้าเพื่อนว่านะแปลก <laughs> ถ้าเพื่อนว่านะแปลกนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เลเวลสี่โดนเวทโดนนู่นวันนี้ก็ปล่อยให้เขาฟาร์มไปนะ ไปเลยครับนี่ช่วงชิงแล้วเพื่อนจบ offlane แบบนี้นี่ครับ ช่วงชิงตรงหน้าเลนมังกรเติมโคตรไว ปึ๊บ ตันให้สามเพื่อน ระเบิดให้สาม โอ้โหนี่มันเกินไปไหม สุดจับ อืมแล้วก็จะคอร์สคิวตั้งแต่ต้นเกม ถือว่าสวยยังจัดนะครับ ผมจะไม่รับเพื่อนบ้างนะครับผมจะไปเลย <laughs> เพื่อนนี่แบบเอ้ามึงไม่รับกูเลยเหรอ นี่ครับ เออ โอ้โหมั่นใจว่าเต็มที่แบบว่าฟลอเรนติโนอยู่ตรงอยู่ตรงนั้น โอเคที่หลังผมจะรับเพื่อนไปด้วยครับ <laughs> ขอโทษขอโทษ ไม่เอาอะไรครับบอกเลยเดี๋ยวมีโยนต่อมาเรามาเล่นกับเซฟิตดีกว่านะครับ ดูนะวันเดือนนี่ โอ้โหเรียกได้ว่าบอดได้ขยับ รู้มือครับ ต่างคนต่างใส่ นี่เรารู้มือ อ้าว อ้าว อ้าวอย่างนี้ตายเนี่ย อ้าว อ้าว ไปอีกหนึ่ง ยังครับนี่ บอกเพื่อนก่อนนะครับ เวลาเล่นบีแจนบอกเพื่อนด้วยว่าอันอ่า ultimate skill กี่วินาทีนะ ถ้าเพื่อนอยากจะเล่นกับเรานะครับ แต่ดูทรงแล้วเซฟิตเนี่ย เนี่ย combo ผมได้ดีเลย ดูครับ หวันเดือนปุ๊บ อื้อหือกระเด้งกระดอน นี่ครับ วิธีการเล่น combo ป่า ถ้าป่ามาจบ offlane นะ อันนี้สบายเลยครับ ก็ทำเลนบนก็ได้ พาเพื่อนไปหามังกรหรือว่าถ้าเพื่อนมา gank lane สามารถโซโล่หรือว่าลุมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องวงเล็บใหญ่ๆไว้ก่อนนะ เพื่อนเป็นงานนะครับ วงเล็บเพื่อนเป็นงานด้วยนะ <laughs> เออ ถ้าเจอเพื่อนไม่เป็นงานอันนี้ มันแล้วแต่ solo rank นะครับผมบอกไม่ได้จริงๆ เลี้ยวแล้วแบบไป อ้าว อ้าว ยังโดน อ้าว ยังโดน คือแบบ มั่นใจเต็มที่ว่าต้อง warp กลับมา แต่ก็ยังดีครับ โดน skill หนึ่งกระเด้งเข้าไป คุณได้เดินเกมไปอย่างไวครับหกนาทีป้อมแรกแตก รำ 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 โอ้มันรำสุด รำ น่ากลัวจริงๆครับชายคนนี้ ช่วยมันแบบว่า นะ ออกไปจาก meta ที ตัวมันเก่งขนาดนี้ ไม่ไม่ไม่ลดละเลิกเลย ที่จะออกจาก meta มาฟาร์มต่อครับ ตอนนี้เซฟิตโหด โหดเอาเรื่องเลยนะ มาตอนนี้เรามี ulti แล้ว ดูไว้ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ โอเค หกนาทีแบบนี้ Dark Slayer ก่อนก็ได้ครับ ถ้าในเกมนำนะ เราสามารถเอาสอง object ได้เลยครับ เมื่อกี้ไม่ได้คิด เมื่อกี้ไม่ได้คิด มัวแต่แบบว่าจะติใส่เขาอย่างเดียวเลยครับ เรายืนใกล้ๆเพื่อนไว้ เพื่อนไปเล่นกับกูแล้วงอน งอนไปถึงช็อตจะไม่สนใจครับ กูเปิดหนึ่งเปิดสองรอดไปได้ครับ แต่ก็เจ็บสาหัสแต่ผมบอกเลย เอาไปเล่นก็ได้ เอาไปเล่นก็ได้ จริงๆบีแจนตัวมันถามว่าคนกดเยอะไหมนะครับ มีบ้างประปราย มีบ้างประปรายแล้วตัน โอ้โห ไม่โดน นี่ครับใส่สุดอันติเข้าเลยครับมังกรสลาตันโหยออกมาก่อนฮะ <laughs> ขายจริงครับ เราเล่นสาย damage อยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นถ้าเกมนำนะ ปกติจะขึ้นเป็น Refresher ต่อใช่ไหมเพื่อกันตัวเองด้วยใน fight นู่นนี่นั่นครับ ถ้าเกมนำดาบแดงไปเลยครับ มันจะดีมากๆ และในเมื่อเกมนำผมเห็นคอมเมนต์แล้วผมบอกว่าเกมนำแล้วโยนที่พี่ อ้าว กูจัดไป เทนเพื่อ love <laughs> อันนี้โยนแบบโยนแบบเนียนๆทำเป็นว่า เรา skill พลาด อันนี้โยนแบบเนียนๆนะครับ แต่ถ้าเกมมันพลิกขึ้นมาก็จะชิบหายเลย ในเมื่อเราโยนไปแล้วดูจาก minimap นะเซฟิตผมกำลังแบบรอจ้องจ้องเล่นจะเล่นคุณอยู่ ถ้าไปทันที่จะมา จำไปหนึ่งที โอ้โหดู patch นี้ครับ แต่เย็นๆ patch นี้เรียกได้ว่าฟอร์เรนติโนโดนขัด ulti ง่ายมากๆ ผมเคยเล่นฟอร์เรนติโนตั้งแต่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะรู้สึกว่า ulti อ่ะไม่ค่อยจะโดนขัดสักเท่าไหร่ตัวมันโหดมากในณปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นกันเยอะฟอร์เรนติโนโดนขัด ulti ง่ายนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ timing ของศัตรูหรือว่าฝั่งตรงข้ามด้วยนะเออทั้งหมดทั้งมวลมันบอกไม่ได้จริงๆฮะ นี่ก็เหลือแค่ป้อมขวาด้านเดียวนะ อย่างน้อยเคลียร์กลางครับเพื่อนปล่อย Dark Slayer ขึ้นไปด้านบนนะครับล้างเลนบนแบบว่าหมดจด เรียกได้ว่าอย่างอะไรพอดเอฟ โอ้โห เจอขวานผมจามเข้าไป เจอ คราวนี้กลายเป็นดาบ ดาบแดงแรงฤทธิ์ เป็นจังไดนอความหัก แรงมากครับ ก็ได้เป็นสายสายแท้งผมคิดว่าไม่ค่อยจะ work ว่ะตัวนี้จริงเลย จังหวะโยน โอ้โหโยนจริง โอ้โหไม่มีปีไม่มีขลุ่ยเลยกูไปจริงด้วยโอ้แล้วซุปโดนครับ จังหวะสุดท้ายนี้นั่นได้สไลด์ออกไปทันนะครับผมเรามาดูจังหวะนี้ว่าเพื่อนจะจบบ้านนี้หรือเปล่ายิงครับยิงครับยิงครับแล้ว Excalibur โอ้โห โดนช็อกเข้ามาครับ และยังเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองไม่เงย เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ แพ้มาแล้วนักต่อนักไอเหลือแค่แบบป้อมนิดเดียว ถามว่าผมเข้าไปตีตีได้ไหมนะครับ อันตราย จำได้อยู่ว่า เคยตีประมาณหมื่นสามแล้วไปตีคนเดียวตีไม่แตกครับ อืมนั่นแหละถึงจดจำถึงวันนี้ แล้วใช้บีแจนด้วยนะไม่ใช่อะไรเลยใช้บีแจนด้วยครับ ภาพมันยังตาตึงในหัวผมก็เลยไม่ไม่ไปดีกว่า <laughs> ระดับแดงอีกชิ้นเลยครับ ไม่สนใจเอาความแรงแบบขั้นสุดอะ ไม่มีจังหวะให้เล่นหรอเพื่อน เพื่อนอยากเล่นนะเพื่อนเดินติดตามเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าโอ้ยหน้าเปิดชิบหาย ฮึบ เฮ้ยอะไร เอาเลยครับผมในการขึ้นบ้านครั้งนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งผมจะชิบหายไววอดนะครับ พร้อมเพื่อนวันเดือน Let's go กูว่าไม่จริง กูเบบ อ๋อ สูดอากาศหายใจสดชื่น เอาละครับ เริ่มโยนแล้ว อันนี้เริ่มแบบว่า เล่นจริงนะ จะสู้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวผมต้องสื่อสารกับเพื่อนกันรอก่อนละกัน ผมเนี่ย คือกะแบบว่า ถ้าไฟสุดท้ายมันยังไม่ชนะเนี่ย คือตายได้แล้วรอ God Slayer อีกทีครับอันนี้เพื่อนก็แบบเออโถมเข้าไปก็แพ้คือโถมไปสองสามรอบนะที่เพื่อนๆเห็นเลยแพ้นะครับไงก็ต้องน่าจะต้องรอ God แหละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเลย มันป่าทีตายแทบไม่รู้ตัวฮะ โอเคน่าจะยังไม่เปิดผมแค่เจ็บเล็กน้อยแค่เจ็บเล็กน้อยเดี๋ยว โอเคไม่น่าจะเปิดครับ เนี่ยก็ต้องทำนู่นทำนี่ก่อนนะ ที่ไปให้ไวที่สุดครับ แต่ว่าอันติเราค่อนข้างไวนะในตอนที่ late game ครับ ไม่ต้องรอนาน มาอีกแล้ว นี่น่าโคตรโลอ่ะ มาหลอกเดินกลางแม่น้ำ อุ้ยมันเห็นพอดีว่าขอโทษทีเพื่อน ถ้าไม่เห็นผมคิดว่าเขาน่าจะลงสุดว่ะ โอเคเพื่อนบอกลีแล้วครับตอนนี้แยกย้ายก่อน ทำบนแบบสูงๆเลยแต่ต้องระวังเอรันดอร์ครับ สู้ไม่ค่อยได้ เริ่มเปิดแล้วว่าแต่ผมมาในจังหวะที่ เอ้เราจะตายตาย วิโลเพื่อนโคตรโลจัด เอาปาดไปหนึ่ง ยังไงสิ ตรงนี้ ปาดตัวที่ ตัวที่ ตัวที่อ้าวหรือว่าบีฟิกเกอร์แม่รู้ว่าภาคซะ เรียกได้ว่า โยนจนโยนจนเกมตามอ่ะ โยนจนแบบ ได้ป้อมสามทางตั้งนานแล้วนะแต่ว่าจบไม่ได้ครับ ก๊อตก็ไม่ได้ โยนจนเกมตามจริง <laughs> โยนเนียนๆแต่ว่าวนมาแบบนี้เพื่อนกระโดดใส่ได้ สวยครับชัดดาวไป เพื่อนปล่อยผมเลย ตายแล้ววะ อย่างดีครับตอนนี้เป็นสี่ต่อสี่ไม่มี offlane แต่เพื่อนกระโดดเข้าไป ได้เลยนี่หน้าเข้ามาครับตอนนี้เป็นสามต่อสี่ ฝั่งเราสี่ครับฝั่งเขาสาม เพื่อนบอกว่าเอา Dark Slayer ครับเอา God Slayer เพื่อความ ความมั่นใจครับแต่เพื่อนคอถอยไว้ก่อนฝั่งเขาก็เริ่มเข้ามาจะ contest นะครับ ดูดวิญญาณเข้ามาครับ Soul Eater แต่ก็ยังไม่กล้าเปิดครับสี่ต่อสาม ไม่ได้ creep เขาก็เคลียร์ creep ไปครับตอนนี้ปู่ก็น่าจะเป็นตัวโซนนะ มันเจ็บโอเคเพื่อนคอแล้วมันเจ็บแล้วก็ตรงนี้ตีครับ จะเข้ามา contest จังหวะนี้ช็อคสวนเข้าไปแต่โดนแดบดาบแดบแดบแดบดาบเอ็กซ์ไคลเบอร์ครับ ไถเข้ามาแล้วอย่างทึกโอ้โหนี่มันโลมิ่งจริงหรือเปล่าเนี่ย โคตรแทงครับ โอเคเกิดพอดีพลาดจนเกิดแล้ว <laughs> สวยครับตอนนี้สวย แค่ได้ฟลอเรนติโนก็ชื่นใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการขึ้นบ้านนะครับ ที่ผมออกทารอนเข้ามาเนี่ยมั่วเละเทะไปหมดเลย ตอนแรกว่าจะออกดาบแดงใช่ไหมไม่ทันครับ ไหนๆก็ จะจบเกมแล้วตัดเลือดเลยแล้วกัน ไม่มีไอเทมให้ออกเลยครับ มีดีบิเชอร์ แต่ดาบเลือดไม้เห็นก่อนดาบตัดเลือดไม้เห็นก่อนนะ สิบสองวิต้องเล่นแล้วว่ะสิบสองวิ มาหลอกเกิดด้วย ตันอีลินเพื่อน carry ตาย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  กูตีป้อม หมดผักไม่ตีป้อมเออ อุ้ย โยนจะเกมตาม มีอยู่จริงทีหลังผมจะไม่อ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้แล้วนะครับแม่งก็แบบว่ายีดีไม่ก็แบบขึ้นมาเฮ้ยคุณดู ขออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ตื่นเต้นนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันจริงๆอ่ะบีแจนเกมเนี้ยไปกับอะไรก็ ตัวอะไรก็ได้ไปอะไรก็อร่อยนะครับคอมบงคอมโบที่แบบตัว burst ยีน่า เซฟิสตัวอะไรอีกนะ เนี่ยอีลินก็ได้ครับถ้าไปกับ carry ประมาณนี้แล้วกันถ้าตัวมันแบบว่า เก่งเกินนะครับ damage โคตรแรงไปไปทีก็เหมือนคูณสองนะครับผมก็ประมาณนี้กันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ โยนเกมตามมีอยู่จริง